4DBox
โอเค มาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
โมชิโมชิ
โอไกลีโอจิจิซามายินดีต้อนรับขับเข้าสู่ชินนี่ชาย Channel นะคะ
Channel
ชินนี่ชุย
เต็มที่เลย
วันนี้เมดไมจะมาเล่นเกม Little Mermaid
ด่านเขาวงกวด
ด่านนี้
กวดเหรอ
กวด
การเขาจับกด
มอง
เกี่ยวอะไรคน
แกเป็นพูดแบบนี้
แอเรียล
กิบเล็กสอน
แกเนี่ยไม่อยากพากแอเรียลเดี๋ยวเสื่อม
Use your arrow keys to move Melody in the water and on the ice around Morgana's fortress.
นั่นมัน
เอ้ย My Melody เอเรียวจะเป็นพี่เซ่มอง
Around the trident.
ก็ใช่ไง
เดี๋ยวแม่จะช่วยลูกเองนะน้องมาจ้ะ
แล้วอยู่ไหนละเกมมันค้างแล้วอ๋ออยู่นี่
My Melody
เฮ้ยนั่นมันเพนกวินกับวอลลัสสองสหาย
อ๋อ
Gathering those crystals.
สองสหายแห่งอาร์กติกเอามึงจะปาใส่กูทำไม เฮ้ยหอแห่งโพไซดอน
อีกนิดนึง
อ๋อ
อ๋อเล่น
เก็บก้อน เก็บก้อนส้มๆเพื่อเอาหอก
เย่
เย้
หอกหักนะฮะ
ของท่านปู่นะ
Now let's try the next level.
ท่านตาเปล่าวะท่านตาท่านปู่อะ
ปู่นิวคุง
ตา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 
เออตาตาตา
Morgana's magical
ปู่มันต้องเป็น
Great.
พ่อ
The ice is melting around the trident. Keep gathering those
นั่นพ่อของพ่อของพ่อฮะ
อืมใช่ครับ
Good work.
เอ้า
That's another one.
อ้าวงงมาทำไมเมื่อกี้เป็นหางทำไมตอนนี้ไม่ใช่หางแล้ว
อ๋อกินยาไปไง
อ๋อมันจะอ๋อเร่งความเร็วได้
ทำไมรู้สึกมันเกมแพ็คแมน
แฮปแมนเงียบ
อ่ะเร็วไป มีกี่ด่าน
ได้แล้ว
อัน
นี้
Made it. I think we're ready for the next level.
พี่กิฟพากแอเรียลไปนะ
Oh no.
อยู่ไหนอะ
Afraid Morgana would show up sooner or later.
อีดวก
ดวก
ดู
มีดวกมีดวก
หมึกหมึก
มือ
ไอ้นี่น้อง
Or her
น้องของอีตัวร้ายใน
Snowballs and
ไอ้นี่ใช่ไหมภาคสอง
มันมีน้องด้วยเหรอ
นี่เอาโซล่าไม่เคยดูเลย
เคยดูภาคใหม่
Keep gathering those crystals.
จริงมันก็ไม่ใหม่นะมันเก่ามากนะ
Little Mermaid
มีภาคสามด้วย
Good work.
ภาคพิเศษ
สงสัยช่วงนี้
ภาคสองภาคสามมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
เสือชิงเจ้ายุทธภพ
Look, the trident is free.
นะ
Get it.
ไม่ได้หอกโพไซดอนแล้ว yes เอ้ยเดี๋ยวพ่อมันคุณตามไม่ชื่อโพไซดอนนี่ชื่ออะไรนะ
Use the trident to
ไม่ต้องฆ่าไอ้นี่
Just hit the
ไอ้ดวกไอ้ดวก
ทำไงอะลืม
ฆ่ายังไงล่ะ
ฆ่าไงวะ
ฆ่าไงอะอ๋อ
คนบอกคน
อ๋อ
ใครยิงบีมได้
มี
ฮาบิฮาบิฮา
อ้าวไปไม่ถึง
ไม่ได้อยู่ในน้ำ
ยิงดวกยิงดวก
เดี๋ยว
ต้องอยู่ในน้ำก่อน
ฮาบิเอ้า
ไม่ทันไม่ทัน
งั้น
Use the trident to zap
เอาแล้วไง
ลงน้ำแล้วเอาลงน้ำแล้ว
เอาแล้วมันไปยังอะไรของมันเนี่ย
เฮ้ยพอมันลงน้ำเราก็ยิงเลยยิงเลย
ฮาบิฮาบิฮา
Fantastic! I knew we could do it.
Fantastic.
Let's go again.
ฮะ again
ยังมีอีก
ยังมีดวงอีกนะฮะ <coughs> ดวงอยู่ทุกที่ทุกเวลา
Wait, the ice is melting around the trident.
ถึงแม้ว่าจะมีไข่ปลาก็ยังจะกินได้ เกี่ยวเหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันคือ
ไม่รู้
มันจะได้ชุดแอนนามาปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันได้
เอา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 คืออะไร
ปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
เอาเอา
เดี๋ยวเก็บเพชรอันเดียวอันเดียวเอ้ยเดี๋ยวอีกสองอันดีว่ะ
โอ้ย
Wait until
แต่อีก
ขึ้นไม่ได้
before going up the stairs.
มัน ต้องไปหาดูอะ
ขึ้นไม่ได้
แต่ของมันอยู่ตรงตัวอ๋ออะไรไง
เอาไงไปยังไง
อ้อมค่ะ อ้อมค่ะ
อ้อมไกล
โหน้องไม้นี่ลงทุน มาวิ่งสู้ฟัดวิ่งสู้ฟัด
ได้แล้วเว้ย
Trident.
อ้อมอ้อมหลังดวงไปเลย อีดวง
Great.
แล้วทีนี้มันเดิน
Trident to zap Morgana.
เอาไงดี เอาไงดี
Just hit the space
บีมไม่ยาวด้วย
Keep an eye on the trident meter. We have to
เฮ้ยนี่ไงจังหวะ
รอ รอตรงนี้รอตรงนี้
เอื้อ
หนวดก็ได้ยินโดนหนวดก็ได้
อืมยิงยิงกันอย่างนี้เลยนะ
Now let's try the next level.
นวด
เอจะว่าไปมันมีกี่ด่านนะ
ใกล้ไปไหม
Wait, the ice is melting around the trident.
โอ้โอ้
Keep gathering those crystals.
โอ้กินยาช่างหอมหวานเหลือเกิน เก็บเพชรแล้วเก็บเพชร
กลิ่นกายเจ้าช่างหอมยิ่งนัก
Until Melody is
เอาแล้วจะเก็บยังไงอะมันอยู่บน
ยาแล้วขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เร็วเกินไป
ทรมาน
อย่างนี้สินะที่เขาเรียกว่าแข็งแรงเกิน
เปล่าหางเป็นปลา มันจะขึ้นยังไง
ใช่ใช่
เออวะ
Good work.
เอา
อีดวก
แล้วดูแล้วดู
แม่งโอ้โหดักเลยนะ
เอาเอาลืมไปว่ามีข้างล่างด้วยเอาขึ้นไม่ได้
ก็ยังงงอยู่ เอ๊ะทำไมมันไม่ไปเอาตรงนั้น ลืมนี่เอง
เผาขนเลยนะตอนนี้ระวังนะ
ระยะ
ยิงเลยหยิบปุ๊บยิงเลยยิงเลย
วิ่งเลยวิ่งเลย
<laughs> บิน
Great! We made it! I think we're ready for the next level.
แล้ว Next level next level อีกแล้ว
ค้าง
อยู่ไหนครับโอ้โห
อื้อหือ
มีตัว
เฮ้ย มีกระเบน
Great!
ด้วย
The ice is melting around the trident, but keep gathering those crystals.
โอ้ กับ โอ้ เอาแล้วไงเอาแล้วไงคะ
มาดวกส่งลูกสมุนมา
ไอ้ชาติ มึง
โอ้มันเดินได้ด้วยคราวนี้
เอาแล้วไง เอาแล้วไงจ๊ะ กิน
Good work! Wait until Melody is human again before going up the stairs.
เอาเอา ชิบ
รู้สึก
เฮ้ย
กระเบนไม่น่าจะขึ้นบกได้นะ
ใช่ใช่อ๋ออยู่บนบกก็ปลอดภัยน้องเมา
ขึ้นบกไม่ได้
<laughs> That's another one!
โอ้ลงไปเลย
ยกเว้นปลาหมึก
Got one!
เฮ้ยดวกดวก โอ้โหโดนดักโดนดักแล้วโดนดักแล้ว
เอา แล้วไง ขึ้นทันไหม ขึ้นทันไหม
Did it! Now grab the trident.
เอา
โอ้โห
โอ้โหแคน
โอ้ย ตกใจลูกบอลนั้น
Go!
เฮ้ยลงไปแล้วยิงแม่มเลย
ลงนะ
Great! We did it!
เฮ้ยยิงตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้ก็ยิงได้เหรอ
เห็น
ยิงอย่างง ยิง
Fantastic! I knew we could do it. Let's go again.
ว่าแต่ ใช้ตีศูนย์แบบยิงยิงอย่างนี้เลยเหรอยิง
Great! The ice is melting around the trident, but keep
เอา
มีหอยด้วยทีนี้
gathering those crystals.
ไหนหอย
อ้าวหายไปละ
หอย
มันเมาส์ไม่ใช่เหรอ
อ้าวนั่นเมาเหรอ
<laughs> That's another one!
เมาหรือหอย
ไหนหอยวะงงปะ
เห็น
Got one!
เขาเรียกอะไรหอยแบบแหลมๆอ่ะ
หอยสัง
อ๋อ
นั่นเมาใช่ไหมสรุป
เอาเดินไม่ลง
Good work!
กระตุกกระตุก
ค้าง
กระตุก
<laughs> That's another one!
เอา ชิปดูชิปยิบขึ้น
Wait until Melody is human again before going up the stairs.
ขึ้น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 
อุ้ย
ว่ายามันช่วยหรือยามันทำให้แย่
ไม่รู้สิ
ที่
Look, the trident is free!
จริงว่า แบบว่าไม่ต้องใช้ยานี่ก็ได้นะ
Let's get it! Got it!
อุ้ย
อ้าวไปตกใจลูกบอล
เหี้ย
Great!
มึงจะปาก็ไม่ ถึงไม่ถามสุขภาพเลย
Now use the trident to zap Morgana.
ไปไม่ถึง
Just hit the space bar.
เอ
มาสิมาสิ
ยมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาสิ
แม่งเลยยิง
มันชาร์จอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอาเอา เอา เอาเอาเอาอย่าค้าง
อ้าวเฮ้ย
อย่าค้าง
มอง
เอาเริ่มใหม่
Melody's ready to try it.
เอาตาย
เลย
The ice is melting around the
อ้าว
ตาย
trident, but keep gathering those crystals.
ตายสินะ
ใส่เพลงธรณีกันแสงแป๊บ
ดื้อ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 
เอาไททานิก
<laughs> That's another one!
อ๋อ
อยากจะเล่นอีก
Got one!
ว่าแต่อยู่ในน้ำแข็งนี่ไม่เย็นเหรอเมโลดี้
ไม่รู้สินะ
เนี่ย
เมโลดี้ของหนัง
ไม่เย็น
อ่ะเอาโอ้โดนดักทาง
หนา
หนังหนาดีนะมันไม่มีตัวบน
Wait until Melody is human again before going up the stairs.
บกน่ะ
เอาขึ้นไปข้างบนก็แล้วกัน ชึบชึบชึบ
ขึ้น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 อุ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อะไรของเขาวะ
Now grab the trident.
หนีสักไกล
อันไม่ ไม่ได้แดกกูหรอกนะ
ผี ตาย
Great! Now use the trident to zap Morgana.
เอา เออต้องหา วิธีใช้
Just hit the space bar. But keep an eye on the
เดี๋ยว
กระเบนหาย
trident. We have to wait until the trident is fully powered.
ยิงไม่ทัน ไม่ทันไปละไปละ อ้าว
อาจจะ
เออ
ยิงได้
That's great! We did it!
แต่หนวดมันถึงหนวด ไง
Now let's try the next level.
Next level อีกเหรอ
น่าจะมี10ด่านมั้ง
Great! The ice is melting around the trident.
เอา เอาเอา เอา
Keep gathering those crystals.
กระเบนราหู
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด
<laughs> That's another one!
เอา
ตึ๊ดตึ๊ด
โอ้
ทำไมจะไปหาสมบัติของวันพีนะ
เอาเอาชิบหาย
ยอมหาง
Going up the stairs.
กินยาทำไมเนี่ยตู้ เอา
อุ้ย
อุ้ยเกือบเกือบ
เกือบ
เอาเอาเอา
Good work!
เหมือนยาด่านนี้มันทำมาเพื่อกวนตีน
ไม่
<laughs> That's another one!
อุ้ยกระเบนราหูระวัง
เอา
Got one!
ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เอาเอาแล้วขึ้นฝั่งนี้
ลงน้ำลงน้ำมันนี่นี่
Good work!
เอ๊ะไอ้ก้อนหิมะที่เราสะสม
นี่
One.
ไว้นี่ใช่เอาไว้ป่ากระเบนหรือเปล่า
ฮะปลากระเบน
มันปาได้ปะ
เห็น ไม่รู้ว่าเห็นมันมีสะสมอยู่สามก้อน
อ้า
อ้า แตกแม่ง
อ้าว
We've got another chance.
โดนแดกเลยตู
Great! The ice is melting around the trident.
เออ
Keep gathering those crystals.
โดนกระเบนแดรกนะ
Good work.
กระเบนกระเบนมันกินคน ยังไง
That's another one.
อาจจะนี่เอาหางเสียบ
Got one.
อืม
เอาเอา
นั่นกินเหรอ
<laughs> ไม่รู้อะแต่ในภาพมันโดนแดรก
<laughs> That's another one.
อาจจะโดนลักพาตัวก็ได้
อุ้ย
เอาไงดี ขึ้นไปฝั่งนี้ก่อนก็กัน
Got one.
ปึ๊บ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 
ไอ้ลูกบอลนี้ไว้ทำอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
และไอ้วอลลัสไอ้เพนกวินนี่มันไม่ช่วยอะไรเลย
แล้ว แล้วเรากดใช้ดูไม่ได้เหรอ
เออเกือบ
อย่าบอกนะว่าไม่รู้อย่าบอกนะว่าไม่รู้ว่ากดไง
กดไง
กดยังไงอะ
นั่นไง
เดี๋ยวท่านใจเย็นท่านใจเย็นฉันต้องไปเก็บเพชรตรงนู้น
หยวกเลย
เพชรอยู่ตำรวจ
เอาผ่านได้
คืออยาก อารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยอยากได้ละสิ
เอาไงดี
อยากได้
ดูมัน
อยากได้ละสิ
มันตามมาไม่ใช่เหรอ
Remember,
งั้นก็ล่อไปไกลๆ
ก็ยืนอยู่นิ่งๆ
power crystals to release the trident.
จะยืนอยู่นิ่งๆก็ ล่อไปให้มันมาไกลๆที่สุดอะ
น่ะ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 กระเบนกระเบน
ยังไงเราก็ได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่ากระเบนมันเร็วแต่ปลาหมึกมันช้านี่
เออไปรอดจากหยวกแล้วบ๊ายบายเอา
เอาชิป
ต้องอ้อมเลยนะ เงียบ
The trident is free!
เฮ้ ยมึง
กระเบน เมื่อกี้กระตุกที่ใจค่ะ
อ้าวเฮ้ยทางเข้าอยู่ฝั่งนู้น
เอา ไอ้ มามามา
ลงมาลงมา
มามา มามามา มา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 จุ๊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  วิ่งผ่านด้วย
มาเลย เด็กดีเด็กดี โอ้โห อากระเบนหายไปแล้ว
Great!
ยิง กระเบนนี่
Now use the trident to zap Morgana.
อ้าวกระเบนหาย
เป็นวาร์ป
Just hit the space bar. But keep an eye on the trident.
ยิงแม่ม
แล้ว
Great! We made it! I think we're ready for the next level.
เด็กเลเวลอีกเหรอ
น่าจะมี10ด่านมั้ง
อยู่ไหนลูกอยู่ไหนลูก
Great!
แล้วนี่เท่า ไหร่แล้วล่ะ
The ice is melting around the trident.
9
Keep gathering those crystals.
แกนับด้วยเหรอ
ข้างล่างซ้าย
นี่ไงเห็นอยู่ข้างล่างโซล่า
ก็นี่ไงข้างล่าง
อ๋อ
อ๋อ
เอาไงดีอะ
ทีแรก ทีแรกเห็นนึกว่ารูป
เอา
ถุงอะไรสักอย่าง
Wait until Melody is human again before going up the stairs.
โอ้โห
อือหือเกลียดกระเบน
Got one!
เก็บดวง
เอากระเบนทั้งกระเบนทั้งดวกเลย
ทำไมสู้เขาอย่าไปด่าของกระเบนอุ้ยชิบหายแล้วดัก
อ้าวโดนดักแล้ว
เวละ
เว้นแล้วไงเว้นแล้วไง
เฮ้ยปาสิ
รับ
ปา
We don't have any.
ลาก่อย
นี่ปล่อยกู ได้อีดวก
We can do it. Let's try again. Great!
น้องสาวมัน ผอมกว่าพี่
The ice is melting around the trident. Keep
พี่ตัวอย่าง
น้อง
gathering those crystals.
กระยักษ์
น้องสาวมันแม่ไม่รัก
ก็โดนพี่แย่งกินไง
เอาละเอาละ
เออแม่มีอะไรให้กินให้พี่สาวกินหมด
Wait until Melody is human again before going up the stairs.
เลย น้อง ผอมเลย
เหมือนสกิปอ่ะ
อืม
มอง
ได้ข่าวว่าน้องตัวอ้วนกว่า
สวดมนต์ <laughs> สวดมนต์นี่เคียว
เดี๋ยวขึ้น
ไปกินข้าวดีกว่าบ๊ายบาย
ไอ้นี่แม่งหนีดีกว่านี้ความเพียร
That's another
ยัง
นี่
one!
ไม่หมดยังไม่หมด
ตายกัน ไม่หมด อยู่ตรงดวงอีกแล้ว
เดี๋ยว เอา โอเค
สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า
ไม่รู้จัก
แต่ละ
เอาไงดีอะ
รอมานี่รอมานี่
รอ
สิ รอไปตรงนู้นก็ได้นะ
มามะมามะมามะจะ จุ๊จุ๊
Remember, we need to collect power crystals to release the
รอเบนไปก่อน
เราเบน <laughs> ชื่อไม่
trident.
รอน้องเบน
ไอเวนไอเวน
นี่
ครับ
ไว้
Now grab the trident.
เอาเร็ว
เวแล้วกินน้ำยา
มันหายแป๊บเดียวไม่ใช่เหรอ
ขึ้นตรงตรงตรง
Yes ได้แล้วเว้ย
Great!
ยิงแม่ม เลย
Now use the trident to zap Morgana.
ขึ้นอีก ฝั่งไปยิงอีกเลย เอายิงเลย
ยิงเลย
ยิงปลายหาง
ไปห่างมันก็เอา
Fantastic! I knew we could do it.
แต่จะเอาอะไรกับเกมอะ เกมเก่าๆไง
Let's go again.
อืม
สุดท้ายยัง
โอ้
The ice is melting around the trident.
ไม่แน่ ไหมมันอาจจะมี15 ด่านก็ได้ใครจะ ไปรู้
Keep gathering those
ไอ้ฉัน
ไอ้
อ๋อ
crystals.
นี่เนี่ย ให้กำลังใจเหลือเกิน
นี่เห็นแล้วยังเหนื่อยแทนนะเนี่ย
Got one.
เขาว่ากันว่าวิศวะกระต่าย
เอา เลย
เฮ้ย กระเบน ปลาดุกปลาดุก
ทำไมฟังเป็นปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
บาบาดุก
หนังมันเพิ่งออกฉายอย่าเพิ่งพูดถึงมัน
ปลาดุก
<laughs> That's another one.
ทำไมเด้อ อยากดูเหรอโซล่า
มาปลาดุก
Got one.
อยาก
อ่า
เดี๋ยว เขาเรียกว่าของ หนังใหม่ๆ <laughs>
แล้ว
มันมีอาถรรพ์
เราต้องมีเทคนิคในการเอาตัวรอด
อย่างเช่นโปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตนะ
แหม
ไปดู
ทำไมมันต้องมีเป็นหลักเป็นแหล่งอย่างนี้มานี่มะ
ก็จริงมันเดินช้าแบบนั้นเธอน่าจะลองเสี่ยงไปเก็บดีไหมนั่นน่ะ
เสียง
เฮ้ยมันมีหนวดมันอาจจะตวัดจับเราก็ได้
โอ้
Good work.
เอ้ยแต่มันไกลพอสมควรนะ ก็คือวัดแล้วอะ
เฮ้ย จังหวะนี้แหละไปเก็บเลยเก็บโอ้โหไม่
เฮ้ย
เออแล้วฐานกลับล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ชิบ หาย
Melody's ready to try again.
อื
Wait,
ม
the ice is melting around the trident. Keep gathering those crystals.
อ้าวโอ้คือเกือบ
เผาขน
แบะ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 
That's another one.
ไอบอลหิมะนี่มันปาใส่แม่งได้ปะวะ
One.
น่าจะได้แต่คนตอนอยู่ในน้ำไม่ได้มั้ง
เอา เดี๋ยวต้องหาทางเอาตัวรอดก่อน
รีบเลยเร็วเข้า
Good work.
อึ๊บเก็บ
เอา
อุ้ย
เอาชิ อ้าว
จะหลังนี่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 
พ้น ก่อนอื่น
เป็นเกมที่โคตรรู้นะคะเนี่ยมันแหมตอนนี้
มานี่มามานี่มานี่แถวนี้มา
คุณบอกว่าตอนนี้ชินนิชากำลังหลอกล่ออยู่นะหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อดวกส่วนกระเบนก็ยังว่ายวนเวียนอยู่นะวนเวียนเหมือนขอส่วนบุญนะ
รู้ซะเป็นสัมภเวสี
ไปแล้วไป
Remember, you need to collect power crystals to release the
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้ละชินนิชาได้โอกาสแล้วตอนนี้เก็บแร่แล้วเก็บแร่เก็บแร่ตรง
trident.
นี้อีกจุดนึงนะตอนนี้
That's another one.
ไปแล้วไปแล้วตอนนี้กำลังต้องวิ่งหนีนะต้องวิ่งหนีหลอกล่อดวกหลอกล่อดวกนะดวก มาแล้วไอ้ได้โอกาสแล้วตอนนี้
เอ้ยเบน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 ไอ้เบน
เวท
เว้นแล้วไง งั้นเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวล่อมาตรงบอลลัสสิ
ทำไมไอ้พวกสัตว์เลี้ยงนี่มันก็ช่วยจริงๆ
เอ้ยเบนเบนเบน
เออขึ้นทันแล้วจะทำยังไงให้มันพ้นจาก ลูกนั้นน่ะ
Remember, you need to collect power crystals to release the trident.
ปวดตับแล้วค่ะตอนนี้
จะเอาไปแต่ขอบฟ้า
แต่เมื่อ
นี่ก็ไม่ต้องนี่ก็จะไปแตะขอบฟ้า
แค่น้ำสีฟ้าเนี่ยก็ขอบฟ้า
ขึ้นอีกขึ้นอีก
ออโต้วิ่งเลย
We did it! Now grab the trident.
เวนเออ
ไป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 
Got it!
นี่ได้แล้วเว้ย เอาละอีดวงมึงเสร็จ กู
Now use the trident to zap Morgana.
เริ่มถอยหนี
Just hit the space bar.
หนีละ
But keep an eye on the trident.
เย้
ยิง
โอมุกุปโน
That's great! We did it! Now let's try the next level.
จบยัง
ยังมี next level อีกเหรอ
เขียว
ไปแล้ว
หนูขอหยุดได้
Great!
ไหม
The ice is melting around the trident, but keep gathering those crystals.
เธอไม่แคร์
กูแม่งมีสองตัวเว้ย
ไม่ไอชิป
ดวง
หรืออาจจะมี20ด่านเลยด้วยซ้ำมั้งเนี่ย
อ้า อ้า
Good work.
เอา
That's another one.
พวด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  เอาขึ้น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 
ขึ้นทันนะคะตอนนี้
นะฮะ
มีทางนะมีทางนะมีทางนะโอเค
รู้สึกเหมือนดวกวิ่งเร็วขึ้น
Got one.
ดวงวิ่งเร็วเว้ย
หลวงแม่งเดินเร็วมาก
Look, the trident is free.
เฮ้ย เก็บ
ตอน
Let's get it.
ตอนนี้จะมีสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้จะมีอยู่สองโอกาสไอ
เฮ้ย
ตอนนี้จะมีอยู่สองทางเลือกก็คือมันจะมี15ด่านหรือไม่ก็
Great.
20ด่าน
Now use the trident to zap Morgana.
อาจจะมี 12 ก็ได้นะโหลหนึ่ง
Just hit the space.
เอื้อยิงแม่งเลย
เพิ่มช้อยมาอีก 12 15
Great. We made it.
12 15 20
I think we're ready for the next level.
ถ้ามี30ล่ะ
โอ้เลิกเล่น
ถ้ามี ถ้ามี 100
ดูจาก
อยู่ไหน
Great. The ice is melting around the trident, but keep gathering those crystals.
อ้า อ้าเสียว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 
เผาขนมากมันจะยากไหน
เอางี้ดีกว่าไอตอนเก็บเพชรรอบแรกนะมันมีกี่ด่าน
<laughs> That's
เนี่ย
3เอง
another one.
อ้าเสียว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 
ทำไมมันต่างกับอันนี้ลิบลับ
วายเดี๋ยว
มีแมงโคตรยาก
เอา
เออ
<laughs> That's another one.
ไปแล้วแล้วไปแล้วแล้ว เอาไงดี
ดวกมาแล้วดวกมา
ทำไมฟังทำไมฟังเป็นปลาปลานะ แล้วโลโล
เอา มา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 
ไม่ใช่โอทาโร่แล้วกัน
มา
มาคุโร
Got one.
กูสยะยิเลย
อ้า แล้ว
โอ้โห
แบบนี้สินะ เขาเรียกว่าตีนปลาหมาเฮ้ยไม่ใช่
เอาไงดีอะ เอาไงดีเออ
ดวกมา
ช่วงนี้ช่วงนี้
Wait until Melody is human again before going up the stairs.
ขึ้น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 แหม
เป็นมาเป็นมา
รู้หนีหนีหนี
ดีอย่างเดียวตอนนี้กูไม่สู้ค่ะเดียนไม่สู้เดียนไม่สู้
ไกลไปมั้ง เยียดมาแล้ว
เดียนเดียนมา แล้วฮะเดียน
Now grab the trident.
เดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยวใจเย็น
โอ้โหแม่งโคตรเร็วอ่ะปากกระเบน อ้อมขึ้นเออ
มันเป็นลูก มันเป็นลูกของโซนิกยังไง
Great!
วะเนี่ย
Now use the trident to zap Morgana.
เริ่มว่าย หนีอะ
Just hit the space bar.
หนีกู ทำไมเมื่อกี้ยังตามกูอยู่
Keep an eye on the trident,
เลย
Have to wait until the
ได้
วิ่งใส่
Fantastic! I knew we could do it. Let's go again.
หมดหรือยัง
Again อีกแล้ว
โอ้โหยังมีอีก
คุณ
น่าจะ20 น่าจะ
Great!
20ด่านแล้วมั้งเนี่ย
The ice is melting around the trident. Keep gathering those crystals. Good work.
เมื่อยปาก
<laughs> That's another one.
ได้โปรดเถอะค่ะ
อีวอลลัสที่มึงก็ ไม่ช่วยกูหน่อยมึงช่วยลอกกระเบนหน่อยก็ดี
Good work.
ไ
นะ
That's another one.
ไม้ไม่ไม้ไม่เมื่อยกว่าเหรอ
ไม่เป็นไรน้องไม้เขาบอกว่าหนูทนได้ค่ะ
มือทั้ง เป็นทั้งมือทั้งปากเลย
เออ
จูบกระเบนจูบกระเบนจูบกระเบน อีกเม็ดเดียว
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงน้
Wait until Melody is human again before going up the stairs.
มุมขวา
ำ
โคตร เสียวค่ะ
Look, the trident is free. Let's get it.
ลุ้นมากกว่าเสียว
เอาโอ้หมุนหมุนหมุน
เฮ้ยออมเลยออม
มันดัก
ดวง หนุกดีว่ะ
Got it!
เฮ้ย yes ได้แล้ว
Great! Now use the trident to zap Morgana.
มาอีดวกมาไฟกัน
Just hit the space bar.
ไหนบอกจะท้าตบไงท้าตบที่หน้าปากซอยอ่ะ
มาตบ
That's great! We did it! Now let's try the next level.
เธอมีหนวดของเธอฉัน
Next level อีกแล้ว ช่วยหนูด้ว้ย
โอ
ไปจำไว้20ด่าน
Great! The ice is melting around the trident.
ฉันจะเชื่อแค่ 20
Keep gathering those crystals.
นะครับมึงปาไป 100ด่าน
อ๋อ
เอาชิปแล้วไงชิปอ่ะ
เลิศเล่น โอ้โดนดัก
แอะแดกแม่ง
We've got another chance.
เงียบจะฟาดเรียบนะคะ
Let's go. Great! The ice is melting around the trident.
อีกอันนึงไง
But keep gathering those crystals.
เอาอู้ ระยะเผาขน
<laughs> That's another one.
นี่อย่างนี้ปลอดภัยหน่อย
เวลานี้น่าไปซื้ออะไร
วอลลัส
One.
วอลลัสเพนกวินช่วยกูหน่อยก็ดีนะ ช่วยล่อ
Good work.
เวลานี้น่าไปซื้ออะไรในเซเว่นมาดูจังเลยกินดู
เอาไงดีอะมันมา
อือหือหือ อุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เก็บ
That's another one.
โอเค อีกอันหนึ่งตรงนี้ข้างในข้างใน
Got one. We did it! Now grab the trident.
โอเค ตรงไปเลย
คูนามัททัทา
Great!
What a wonderful day.
Now you
Yeah.
มี หมดยังคะ
Great! We made it! I think we're ready for the next level.
หมดยัง
ถ้าเลย15ด่านนี่ขอเลิก
จ้ะ
อ้าวจุ๊บ
ไอ้
We can do it.
โชว์โง่
Let's try again.
เอาไม่น่าเลย โชว์เอานี่มันทางดักควาย
ไม่แน่มันอาจจะ
เฮ้ยทางนี้เลย
Great!
มี
ยาวไปเลยตรงยาวไปได้
The ice is melting around the trident. But keep gathering those crystals.
2 เม็ด 2 เม็ดอร่อยจัง
สองไม่เน็ตคงเร็วดีนะ
<laughs> That's another one.
โอ้โหเร็วมากเลย10 เม็ดยัง
นั่นมัน 2 เมก
อะไร
10เม็ดยังอืดเลย
มอ โอลาเพิ่งเก็ตวะ
Got one.
ทำไมเธอไม่เก็ตวะ
มันเป็นมุกของทีวีบี
มุกของ TVB
Let's get it.
เก่าแล้วด้วยอาตีอะ
เผาแล้ว
เอาเดินเลย
ตี
เอ้าชิปชิป
หันเว้ย
หันขวายิงเลย
Now use the trident to zap
ยิงเลย ยิงเลย
เดี๋ยว ยัง
Just hit the space bar.
เอา
หนีเลยทีนี้
Trident meter. We have to
เดี๋ยวเอ้ยประจันหน้าประจันหน้ามาที่เลย
ฮะ เดี๋ยว
หนีไปแล้ว
ดัก
เอาไปไม่ทัน
ยิงแม่งเอ้ยยิงไม่ได้
ยังไม่ทัน
เฮ้ยนี่แหละลงยิงแม่งเลย
หนี
ยิงปลายหาง
Fantastic! I knew we could do it.
มีไหม
Let's go again.
Go again เลิกค่ะ
มีไหม
ขอแค่นี้ค่ะ
You're welcome anytime.
บาน
Goodbye.
บ๊ายบาย
พอเฮ้ยตัดอีก
What fun!
มันมี